เราจะไปไหนเนาะ ไปสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นครับ น้ำแข็งไม่ เอ้ย หิมะไม่เยอะแล้วลูก ไปได้ ครับ จะเดินลำบากนิดนึง แต่ว่าพื้นมันเป็นน้ำแข็ง อันภูขามันบ่ได้เรียบนะคะ คุณชายมันก็สิเดิน เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยพากันมาเล่นนะคะ อ้อมรั้วนะคะ <laughs> เก่งจังเลย <laughs> เอาลุกขึ้น <laughs> ไม่ลุก <laughs> คลานเลยบ่บาดนี้ ย่างลำบากบ่ลูก คลานเลย เอาบ่ลูก โน่นเป้าหมายลีโออยู่ชิงช้า <laughs> เป็นน้ำแข็ง